อากาศเย็นๆแบบนี้สำหรับคนที่ชอบต้นไม้นะคะ วันนี้จิตก็จะพาทุกคนไปดูต้นพวงแสดนะคะ สีส้มๆแสดๆสวย เขาจะออกดอกเอ่อเวลาหน้าหนาวนะคะ ให้เราได้ชมความสวยงามของเขา
พวงแสดเครือหรือว่าพวงแสดเถา พวงแสดมีถิ่นกำเนิดในประเทศบราซิลนะคะ ลักษณะของต้นพวงแสดก็จะเป็นพันไม้เถาเลื้อยขนาดกลางอายุหลายปี เป็นไม้ที่มีใบกลายเป็นมือสำหรับยึดเกาะและก็สามารถเลื้อยเกาะไปได้ไกลมากกว่า สิบ เมตรนั่นเองค่ะ ดอกของพวงแสดก็จะออกดอกเป็นช่อตามกระจุกตามซอกใบแบบนี้เลยนะคะ ปลายกิ่งส่วนยอดก็มีช่อประมาณ สิบถึงสามสิบ ดอก ดอกจะดกมากจนดูแน่ มีกลีบรองดอกเป็นรูปถ้วยหรือรูปกระดิ่งหงายดอกสีส้มสวยเลยค่ะ ลักษณะเป็นรูปทรงกรวยเรียวยาว โคนกลีบดอกเชื่อมติดกันเป็นหลอดยาว สี่ถึงหก เซนติเมตรเลย ฤดูออกดอกออกดอกในช่วงฤดูหนาวนะคะ ประมาณเดือนธันวาคมจนถึงเดือนมีนาคมของทุกปีเลย การขยายพันธุ์ของพวงแสดก็ไม่ยากเลยนะคะ วิธีการขยายพันธุ์ด้วยการปักชำ ปักชำกิ่งแล้วก็ตอนกิ่งนั่นเองค่ะ การปลูกพวงแสดก็ควรจะมีที่เกาะที่ยึดนะคะ หรือว่าทำซุ้มให้เขา เขาก็จะเลื้อยพันขึ้นไปเรื่อยๆ เวลาให้ดอก
ก็จะเป็นซุ้มสวยงามนั่นเองค่ะ
ก็จะเป็น
หากเพื่อนๆท่านไหนชอบไม้เลื้อยสีสวยอายุหลายปีก็ลองหามาปลูกดูนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตามเอาไว้ด้วยนะคะ ก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ